สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคิม Channel นะครับผม วันนี้มาต่อกันที่ อี พี สอง นะครับผม จาก อี พี แรกผมพาเพื่อนๆทำโครงสร้างของฐานรากไปนะครับผม อ่า อี พี นี้จะพาเพื่อนๆมาทำเป็นโครงสร้างนะครับผม เป็นโครงเหล็กนะครับผม แล้วก็มาดูว่าจะเริ่มต้นกันยังไงนะครับผม อันดับแรกเลยโครงเหล็กที่ผม อ่าได้ออกแบบไว้คร่าวๆนะครับผม ผมก็ได้ทำการตัดเหล็กแล้วก็ อ่าวาง โครงสร้างว่าจะ ทำโครงสร้างไปประมาณไหนนะครับผม ตามที่ผมได้ออกแบบไว้นะครับผม ผมจะทำเป็นโครงสร้าง อ่าไว้ก่อนทั้งสามส่วนนะครับผม ผมก็จะตัดเหล็ก โดยที่ผมออกแบบไว้นั้น เสาหนึ่งด้านก็จะสูงสามเมตร อีกหนึ่งด้านก็จะสูงสองเมตรห้าสิบนะครับผม ส่วนหน้าจั่วก็จะสูงอยู่ที่สี่เมตรนะครับผม ก็จะทำการตัดเหล็ก ให้ได้ฉากแล้วก็ขนาดที่เตรียมไว้ ที่ออกแบบไว้นะครับผม ให้ได้สามชุดนะครับผม แล้วก็ จะทำการประกอบไว้แล้วก็ทำการเชื่อมในทีเดียวนะครับผม โดยการ ตัดเหล็กแต่ละชิ้น ผมก็จะทำการ ประกอบไปด้วยนะครับผม เพื่อให้ได้ มุมหรือ องศาที่ผมต้องการนะครับผม สำหรับโครงสร้างที่ผมทำก็ ใหญ่พอสมควรครับผม เวลายกเนี่ยยกคนเดียวไม่ได้ครับผม พอผมประกอบโครงสร้างแล้วผมต้องเชื่อมทีละฝั่งนะครับผม ทั้งสามชุดนะครับผม พอยกไม่ขึ้นก็ ยังดีวันนี้ ได้แฟนมายกช่วยนะครับผม เพราะว่าผมเชื่อมเสร็จฝั่งหนึ่งแล้วผมต้อง กลับอีกด้านหนึ่งนะครับผม เพื่อมาเชื่อมอีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ต้องบอก ก่อนเลยนะครับผมว่างานเชื่อมนี่ไม่ใช่งานถนัดเลยครับผม เป็นงานที่ไม่ ค่อยถนัดไม่ได้ทำเลยก็ว่าได้นะครับผม ก็ได้ดูจาก ศึกษาจากคลิปวิดีโอใน YouTube ที่พี่ๆเขาแนะนำไว้นะครับผม ว่าถ้าเราเชื่อม เหล็กบางเราต้อง ใช้เลือกใช้ลวดเชื่อมที่เหมาะสม แล้วก็ปรับไฟ ให้เหมาะสมกับ ลวดเชื่อมกับขนาดของเหล็กนะครับผม ก็จะสามารถเชื่อมอย่าง มืออาชีพได้นะครับผม ก็ยังติดติดขัดขัดอยู่นะครับผม ก็ ลองทำเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมโครงสร้างที่ผมได้ตัดเหล็กที่ประกอบไว้นะครับผม เชื่อมทีละฝั่งนะครับผม เชื่อม ฝั่งนี้ทุกชุดเลยนะครับผมทั้งสามชุดนะครับผมเพราะผมทำโครงสร้างไว้สามชุดนะครับ พอเราเชื่อมเสร็จ หนึ่งฝั่งแล้วก็ต้องมายกพลิกกับทั้งสามชุดนะครับผมแล้วก็เชื่อม ให้มันแน่นหนานะครับผม การเชื่อมก็ เชื่อมก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็ ต้องย้ำหลายๆรอบนะครับผมเชื่อมแล้วก็ เคาะเคาะให้อ่าอะไรอะขี้เหล็กให้มันออกก่อนนะครับผมแล้วก็เชื่อมซ้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อความแน่นหนานะครับผม หลังจากที่ผมเชื่อมโครงสร้างเสร็จทั้งสองด้าน แล้วนะครับผม อ่าผมก็ได้มาอ่าตัดตัดเหล็กเพื่อทำอ่า เป็นเป็นฐานนะครับผม เป็นฐานนะครับผม แต่การตั้งฐานนี่นะครับผมผมผมทำใช้วิธีนี้นะครับผม อ่า นำเหล็กที่เป็นฐานเนี่ยมาเชื่อมต่อเข้ากับอ่า โครงสร้าง ตัวอาคารหรือว่าตัวตัวร้านกับ ตัวหลังคาเนี่ยนะครับผมมาเชื่อม ในแนวตั้งนะครับผม เหมือนตั้งเสานะครับผมให้ได้ ระดับฉากกับตัว ตัวผนังนะครับผมตัวผนังด้านหลังสุดนะครับผม ตัวนี้ที่ผมจะเชื่อมเข้ากับตัวผนังด้านหลังสุดนะครับผม เพราะว่าเราทำคนเดียวนะครับผมก็ ค่อยๆทำไปนะครับผมหาวิธี ไหนที่มันจะ ยกขึ้นง่ายนะครับผม ผมก็เลยนึกออกได้ว่าต้องใช้วิธีนี้นะครับผม ก็เชื่อมฐานทั้งสองฝั่งนะครับผม ใส่กับมุมผนังด้านหลังสุดของตัวร้านนะครับ ก็ ส่วนตัวฐานนี่ก็ กว้างสี่เมตรนะครับผม กว้างสี่เมตรนะครับก็เชื่อมใส่ทั้งสองฝั่ง เมื่อเราเชื่อมเสร็จเราก็จะสามารถ ยก พลิกตัว ตัวผนังด้านหลังเนี่ยให้ตั้งขึ้นมาแล้วก็ตัวฐานเนี่ยก็จะ อยู่ใน แนวนอน จากเสาหลัง มาเสาหน้าได้เลยนะครับผม ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงนะครับผมที่ผมนึกออกได้ก็ ลองทำกันดูครับผม ถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคไหนแนะนำก็ คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผม อันนี้ก็หลังจากที่ผมเชื่อมตัวฐานเสร็จ ผมก็ยก ตัวผนังด้านหลังขึ้นตั้ง แล้วก็ตัวฐานเนี่ยก็จะพาดมาที่เสาหน้าพอดีแล้วก็ได้ยก ชุดชุดหน้านะครับผม ชุดผนังด้านหน้า เข้ามาประกอบนะครับผมโดยก็วันนี้ก็ได้ แม่มาจับช่วยนะครับผม ก็พอประกอบตั้งผนังด้านหน้าขึ้น โครงตัวหน้านะครับผมขึ้น ก็ทำการเชื่อมล็อกนะครับผม ล็อกระหว่าง โครงตัวด้านหลังกับตัวด้านหน้านะครับผม แล้วก็เราต้องใช้ระดับน้ำเช็คดูด้วยนะครับผม เช็คระยะห่าง ความตรงความเอียงนะครับผมของตัวผนังด้านหน้ากับด้านหลังนะครับผม ก็นะครับผม พอได้ขนาดแล้วก็เชื่อมเชื่อมล็อกไว้นะครับผม เชื่อมล็อกปิดไว้นะครับผม ก็ค่อยๆทำนะครับผม ไม่รู้ว่าทำถูกหรือเปล่านะครับผม ผมคิดแค่ว่าเชื่อมให้มันแน่นแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับผม ก็เพื่อนๆพี่ๆถ้ามีเทคนิคไหนมาแนะนำก็สามารถคอมเมนต์แนะนำไว้ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะนำไปปรับใช้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะได้ในเรื่องของโครงสร้างหลักๆนะครับผม โครงสร้างที่ผมทำไว้นะครับก็จะมีสามชุดนะครับผม หน้ากลางหลังนะครับผม ก็สามารถตั้งขึ้นได้ครับผม ถือว่ามีความคืบหน้าไปพอสมควรครับ วันนี้ได้โครงหลักๆ แล้วก็งานต่อไปก็จะเชื่อมพวกแปรพวกอะไรหลังคาอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวติดตามกันใน อี พี หน้านะครับผม ว่าจะมีความคืบหน้าขนาดไหนนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม ก็รอดูครับผมว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ